เรานะคะ
ใช่ครับ ก็มีชื่อเพลงว่าก้าวไปในหนทางพอเพียงนะครับ
ค่ะ วันนี้พวกเราก็ขอเป็นตัวแทนศิลปิน เอ เอฟ นะคะ มามอบความสุขให้กับทุกๆท่านที่ณลานพาร์คพารากอนแห่งนี้ด้วย
ใช่ครับผม
ค่ะ วันนี้เราเตรียมขนเพลงมากันเต็มเลยเป็นเพลงรักเพื่อพ่อนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ เราจะเริ่มจากใครกันก่อนดีคะ
เริ่มจากใครดีล่ะครับ
เริ่มจากใครคะ โอ้ยอันนั้นเราต้องเก็บไว้สุดท้ายสิคะ
เออ
เราเริ่มจากคนนี้ไม่ได้ค่ะ เราต้องเก็บไว้สุดท้าย
ใช่ใช่ใช่
ผิด
เริ่มจากต้นแล้วกันครับ
ค่ะ เราเริ่มจาก
เริ่มจาก
เพลงกำลังติดชาร์ต
ไอ้ยะ โอเค
ค่ะ ไปฟังเพลงจากต้นกันเลยดีกว่าค่ะ
โอเคครับ วันนี้ก็จะมาร้องเพลงจักรวาลให้ทุกๆคนฟังกันนะครับ ก็เป็นเป็นซิงเกิลที่สองของต้นนะครับ จริงๆแล้วก็ปล่อยเพลงออกมาเพลงใหม่แล้วนะครับ ก็ชื่อว่า Come On นะครับ แต่ว่าวันนี้ขอร้องเพลงจักรวาลดีกว่า เพราะว่ารู้สึกว่าเข้ากับบรรยากาศมากกว่า ก็ไปฟังกันเลยครับ
อีกนานเท่าไรที่ฉันต้องทนเฝ้ารอ กว่าจักรวาลจะพาให้ฉันพบเธอ ใครคนที่เป็นคู่กัน หนึ่งคนสำคัญ ที่ชีวิตรอคอยอยู่ไหน ในจักรวาลแห่งนี้ ฉันล่องลอยอยู่กลางผู้คนหมื่นพันเพื่อตามสอบหาเธอ อยู่ไหน ใต้ฟ้าตรงที่ใด ในบรรดาผู้คนหมื่นพันโดดรอบกายใครคนไหนคือเธอ คนเดียวในจักรวาล
ใครร้องได้ช่วยกันร้องได้นะครับ